ครั้งที่ 4 ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chicken Valor ด้วยนะครับ Channel ที่มีคอนเทนต์หลักเป็นการเล่นกิจกรรมใหม่ๆของ ROV นะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับกิจกรรมกล่องสุ่มอีกแล้ว แต่วันนี้เป็นกล่องสุ่มสกิน Legend นะครับ เพียง 5 คูปองเท่านั้น ลุ้นสกินยากุซ่าเรียวมะ Galaxy Murad Diskeeper of Science Valheim Cat แกรกและ Inferno Seal ซึ่งนอกจากสกินแล้วกล่องสุ่มนี้ก็ยังมีเกลือด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วนสกินแล้วก็เพชรนะฮะ ส่วน 5 สกินนี้ผมมีเรียวมะอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์การออกของสกินถาวรก็จะอยู่ที่ 2.50% นะครับ นอกนั้นก็เฉลี่ยไปเป็นชิ้นส่วนฮีโร่แล้วก็เพชรนะครับ แล้ววันนี้ผมจะทำการซื้อทั้งหมด 15 กล่องนะครับ แล้วก็จะมาเปิดทีละ 3จำนวน 5 ครั้งนะครับ ผมบอกแล้วว่ากล่องสุ่มเนี่ยมันต้องเปิดทีละ 3 เท่านั้น ดูซิว่าวิธีการนี้มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเคยเปิดทีละ 3 กล่องเนี่ยผมได้สกินมาแล้ว หลายกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิกแน็กหรือไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มฮีโร่ที่ผ่านมานะครับ
เราจะเปิด Assassin ก่อนนะครับ เอ้า อันนี้ได้เลยเหรอ
เราได้มาแล้วครับกล่อง Legend จำนวน 15 กล่องนะครับ แล้วเราก็จะมาเปิดทีละ 3 กันนะครับจำนวน 5 ครั้ง ครั้งแรกครับ ไม่ได้นะครับ ครั้งที่ 2 นะครับ โอ้โห ยังไม่ได้เหมือนกัน ครั้งที่ 3 ครับ ได้เพชรแล้วก็ชิ้นส่วนนะครับ ครั้งที่ 4 ครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าวิธีการนี้มันใช้ได้ผลจริงๆอ่ะ ผมได้ Galaxy Murad มานะครับ ถือว่าการเปิดกล่องสุ่มเนี่ยต้องเปิดทีละ 3 ครั้งนะ อันนี้คือซื้อความเชื่อไปเลยอ่ะ ได้มา 1 สกินเลยครับ เหลือ 3 กล่องสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้าย ก็ได้อย่างที่เห็นนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับกิจกรรมเปิดกล่องสุ่มสกิน Legend นะครับ 5 คูปองนะครับ ก็ผมหมดไปทั้งหมด 75 คูปองนะ ผมซื้อ 15 กล่องก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีกิจกรรมใหม่ๆ ผมจะได้มาเล่นให้ทุกคนได้ดูแบบนี้กันครับ แล้วเจอกันใหม่กิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ